อะไรเหรอคะ น้องจ๊ะ ทำไม ตัวเหม็นจังเลยอะเมื่อเช้าหนูอาบน้ำเปล่า ไม่ได้อาบน้ำค่ะ ถึงว่าเต่าเหม็นเหม็นจักรแลนี่ นั้นไปอาบน้ำแต่หนูก็ไม่อยากอาบน้ำนี่คะขอดมแหละ แหละ นั้นก็ได้ค่ะ ไปอาบน้ำเร็วไปแต่พี่ เดี๋ยวพี่นั่งรออยู่ตรงนี้นะอาบน้ำ ได้ค่ะ แต่หนูไม่อยากอาบน้ำอาบน้ำเถอะตัวจะได้หอมหอมทาแป้งด้วยก็ได้หอมดี ได้ค่ะ <laughs> เปิดเป็นเปล่าเดี๋ยวพี่เปิดให้ โอ้ ไปออกไป เอาไปเข้าไปเลยเดี๋ยวพี่นั่ง อ่านหนังสือเรียนก่อนหนังสืออื่นก็อ่านไปแหละมั่วๆไป ไม่รู้อะ <laughs> ล่อลอ เปิดน้ำก่อนทึดทึด ฮะ อะไรเนี่ย ทำไมมันไม่เห็น ฉันเปิดแล้วแต่น้ำมันไม่ไหลอ่ะ แต่เมื่อกี้เราเปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วน้ำมันไม่ไหลได้ยังไงอ่ะ พี่คะอ้าวไปอาบน้ำสิทำไมไม่อาบน้ำล่ะตัวจะได้หอมๆน้ำมันไม่ไหลค่ะฮะ น้ำไม่ไหลเหรอ ไหนพี่ไปลองเปิดดูหน่อยสิ ฮะฮะ ฮะ เปิดไม่ได้เหมือนกันนั้น ทำไงดีล่ะน้ำไม่ไหลอีกละทำไงดีล่ะน้อง ทำไงล่ะ ไป Watermelon Wave Club กันไหม จะไปทำไมคะเราอยากจะอาบน้ำเราไม่ได้อยากจะไปเที่ยวสวนน้ำนี่คะ ไม่พี่จำได้ใน Watermelon Wave Club อะเคยมีที่อาบน้ำ เหรอคะแล้วเราจะไปเราต้องไปบอกแม่ก่อนไหมคะ อ๋อแน่นอนอยู่แล้วจ้ะงั้นไปบอกแม่ก่อน แม่คะแม่คะ แม่คะแม่คะ อะไรเหรอจ๊ะลูก น้ำมันไม่ไหลค่ะ เอาเหรอ ถ้าน้ำไม่ไหลหนูขอไปอาบน้ำที่ Watermelon ได้ไหมพาน้องไปอาบน้ำที่ Watermelon Wave Club ค่ะ ได้จ้าลูกแต่มันมีที่อาบน้ำด้วยเหรอ ใช่ค่ะไปได้ไหม ได้จ้ะลูกแต่กลับมาไวๆนะ ค่ะ โอเค ลูกเราจะไปไหนอะ ไปอาบน้ำที่ Watermelon Wave ค่ะน้ำมันไม่ไหล อ๋อเหรออ๋อใช่ นั้นแม่บอกว่าไปได้นั้นไปกันปะปะ นับ3 2 1 เย่เย่ เราจะไปอาบน้ำกัน พี่พนักงานนี่ไปถามเขาก่อนได้ไหม ได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พอดีวันนี้ค่ะขอมา อาบน้ำได้ไหมคะอาบน้ำตรงที่มันเป็นอาบน้ำอะค่ะ อ๋อตรงนี้น่าเลยค่ะ เดินไปทางไหนนะคะพอดี หนูลืมอะค่ะพี่ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ อ๋อได้ค่ะเดินตรงไปเลยค่ะแล้วก็จนกว่าจะมีโต๊ะที่อบอะค่ะคือที่เราอบตอนไป Watermelon Wave Club ค่ะตรงนั้นแหละค่ะใกล้ๆเองค่ะ ค่ะค่ะค่ะชั้นล่างใช่ไหมคะอ๋อใช่แน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะยังไม่ได้บอกเลยนะว่าชั้นไหนคะ โอเคค่ะนี่ รับใบนี้ไหมคะแถมค่ะ ไม่เอาค่ะ ไม่เอาแน่จริงนะคะอ๋อค่ะแค่มาอาบน้ำอย่างเดียวพาน้องมาอาบน้ำค่ะ โอเคค่ะ ไปอาบน้ำนะคะ ลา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  พี่จำไม่ได้แล้วว่าเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวา หนูก็จำไม่ได้เหมือนกันค่ะซ้ายขวาก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เคลื่อนไหน ไม่รู้อีก นั่นไงพี่รปภไปถามเขาไหมคะ ได้สวัสดีค่ะคุณ พี่คะ สวัสดีครับคุณจะมาทำอะไรเหรอครับที่มาที่นี่คุณจะบอกผมแจ้งผมเรื่องเลยครับ จะขึ้นลิฟต์เหรอครับเดี๋ยวผมกดให้ครับ หาเปล่าค่ะโอเค โอเค พอดีอะค่ะไม่ได้อยากจะขึ้นลิฟต์นะคะ ช่วยบอกทางอาบน้ำหน่อยได้ไหมคะ อ๋อนี่ครับตรงนี้ครับ ไม่เอาค่ะน้องกลมพลมันปิดอะค่ะจะทับเท้า ใช่หนูกลัวมันจะทับเท้าหนู นั้นก็ระวังเท้านะครับ พอดีน้องจำได้พอดี พี่น้องจำได้นะคะว่ามันมีที่ที่อาบน้ำไว้อยู่แล้ว ที่เป็นหนีใกล้ๆตู้อบอะค่ะมันจะอยู่ตรงไหนหนาคะ อ๋อตรงไปเลยครับตรงไปสุดเลยครับ โอเคค่ะคุณพี่รปภนั้นไปแล้วคะ นะครับ รอมอนโอ้โหไม่มีใครขึ้นเรียบเลยเนาะ ไป <laughs> ให้เต็มจ้าเพื่อนว้าวว้าวว้าวปั้นลมขอบคุณมากเลยนะ ไม่เป็นไรหรอก ไป ซื้อน้ำก่อนนะ ไม่เอาค่ะ เอ้าน้ำปิดนี่ สวัสดีค่ะทำไมนะร้านน้ำถึงปิดอะคะ อ๋อ ค่ะ ที่ร้านน้ำปิดเพราะว่ารถกำลังจะมาเอาผักผลไม้หรือว่าที่เครื่องปั่นมาส่งค่ะ ผักผลไม้หมดแล้วเวลาจะปั่นน้ำก็จะไม่มีแล้วค่ะ พรุ่งนี้จะมีค่ะ ตอนเย็นค่ะ อ๋อค่ะ ตรงไหนนะคะที่เป็นที่อาบน้ำอ๋อตรงไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ อาบน้ำได้เลยนะคะ เดี๋ยวพอดีดิฉันต้องไปรอก่อนนะคะ ว่าเมื่อไหร่ผักผลไม้ที่จะเอาน้ำเมื่อไหร่จะมาเนี่ยเฮ้อ ไปน้องอาบน้ำไปอาบน้ำเองนะ ดูแล้วค่ะ อ้าวไม่ถอดแว่นกันล่ะ ออกมาพี่ฝากเองไม่หายหรอกอ้าวพี่ใส่แว่นเองเลยโอ้ย เอาพี่นั่งรอแล้วกัน โอ้ เหรอ โอ้เช็ดแว่นที่ด้วยดีกว่า ไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำไวๆนะน้องเดี๋ยวพ่อแม่เรียก ค่ะ เฮ้ย โอ้ เป็นอะไรเป็นอะไรน้อง น้ำมันเย็นมากเลยค่ะ น้ำเย็นมาก เฮ้ย คุณผู้ชมคะเกิดเรื่องแล้วค่ะน้ำเย็นว่าไม่ได้แล้วมันเย็นมาก เกิดเรื่องแล้วค่ะ น้ำเย็นมาก นั้นก็บายนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวขอไปคุยกับน้องกันนะ นี่พี่เหรอแล้วไงน้ำเย็นก็อาบไปเลยเถอะ บายค่ะบอกแล้วไงอาบอาบอาบไปปะปะโอ้ย บายค่ะ